ชีวิตคืออะไรชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร เป้าหมายของชีวิตคืออะไร การเรียนรู้ชีวิตคืออะไร และก็ควรจะเรียนรู้อย่างไร ผลลัพธ์การเรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพกายใจสังคมและจิตวิญญาณควรเป็นอย่างไร ทำอย่างไรจะให้รู้จักชีวิตรู้แจ้งรู้จักรู้จริงตามขั้นตอน ตั้งแต่จำได้เข้าใจชีวิต ประยุกต์ใช้ชีวิตวิเคราะห์ชีวิตประเมินชีวิตและสุดท้ายคือมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์พึ่งตนและช่วยคน ให้พ้นทุกข์ได้อย่างไร ขอกราบนมัสการนิมนต์พ่อครูได้ กล่าวค่ะ
จริงๆนะชีวิตคนเนี่ย มันอวิชชาคือไม่รู้เท่านั้น ทีนี้เมื่อคนไม่รู้เนี่ย เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายก็ ก็ก็ดำเนินชีวิตไปตาม กรรมวิบาก หมุนลงต่ำขึ้นสูงลงต่ำจะเป็นโลกียะไป กว่าคนพวกนี้เนี่ย จะได้ฟังได้ยินคำสอนว่าโอ้โลกนี้ก็มี มีโลกุตระด้วยเหรอ คำสอนแบบนี้อะไรตอนแรกอาจจะไม่มีคำคำตรงๆเลยว่าไม่รู้ตรงๆว่าคือโลกุตระ มันแปลก มันแปลกหูมันแปลงแปลงจากที่เคย เรียนรู้มาทั้งหมดกี่ชาติกี่ชาติมาก็วนอยู่แต่ในโลกียะทุกข์ มันไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สุขอะไร หลงแต่สุข แล้วก็ไม่รู้ว่าเหตุของมันคือทุกข์ คือกิเลสพาให้ทุกข์ไม่รู้จริงๆโดยสรุปแล้วสุขก็คือทุกข์ทุกข์ก็คือสุข เขาก็ได้แต่ไปหลงสุขหลงสุขหลงสุข หลงเสพสุขแล้วก็ไปสร้างวิบาก สร้างไปสร้างมาสร้างมาสร้างไปก็ตกนรกขึ้นสวรรค์ตกนรกขึ้นสวรรค์วนอยู่อย่างนั้นตลอดกาลนาน นับชาติไปทั่วเลยเป็นล้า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 นชาติ กว่าจะไม่ค่อยได้ยินกระแสโลกุตระ ก็แปลกไปหน่อยแต่ก็ยังไม่สะดุดหรอกจนกว่าจะได้รับ ซ้ำหลายที จึงจะมีส่วนที่จะสะดุดใจ ได้ สนใจขึ้นมาเอออันนี้มันมันมันแปลกดีนะมันก็น่าสนใจน่าศึกษานะ จึงจะเกิดเป็นนักศึกษา เกิดเป็นนักศึกษาที่จะศึกษาโลกุตระหรือศึกษา คำสอนที่เป็นพุทธแท้ๆเนี่ย ซึ่งมีศาสนาเดียวในโลก ที่เป็นพุทธรู้จักจบรู้จักจิตวิญญาณแท้ๆว่า มันเกิดแล้วมันมีที่จบ หรือ จบแล้วจะยังไม่ยอม แยกธาตุให้เป็นดินน้ำไฟลม จะยังวนเวียนอยู่ในโลกเขาอีกไปอีกเป็นโพธิสัตว์ เหมือนพระอวโลกิเตศวรเนี่ย ไป สอนคนช่วยคนไปเรื่อยๆก็ได้ มันก็คือนิรันดรเหมือนกัน อ่า เพราะจึงเป็นที่สุดแห่งที่สุด ที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ยเป็นที่สุดแห่งที่สุดของ ของชีวะที่เกิดเป็นจิตนิยามโดยเฉพาะมาถึงขั้นเป็นคน หรือเป็นมนุษย์ อ่า เพราะฉะนั้นอาตมาว่าที่ถามมานะเป็นปลีกย่อยอาตมา แวะแวะหรือแยกไปอธิบายหลายคำถามฟังแล้วโอ้โห อธิตอบไม่ได้ อ่าขอตอบองค์รวมตีขลุมไปเอาอย่างนี้กันแล้วกัน อ่าถือว่าตอบจบแล้วนะเนี่ย คำถามไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ อย่าหาว่าอาตมาตีกินเลย
ครูคะการศึกษากับ การเรียนรู้มันต่างกันอย่างไรคะ
อ๋อมันก็ภาษาการศึกษากับการเรียนรู้ เรียนรู้ก็เป็นภาษาไทย ศึกษาก็เป็นภาษาของ สันสกฤตนะถ้าภาษาบาลีก็สิกขา ก็คือเรียนรู้ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าสรุปแล้วภาษาการศึกษาก็มีสาม ศีลสมาธิปัญญา เรื่องที่ศีลอธิจิตอธิปัญญา การศึกษาก็มีสาม อย่าง ซึ่งยิ่งใหญ่ ศีลสมาธิปัญญาหรือ จรณะสิบห้าวิชาแปด แยก สามการศึกษาสามยืดออกไปให้ ยาวก็เป็น จรณะสิบห้าวิชาแปด ซึ่งมีศีลเป็นหลักต้น และอปัณณกปฏิปทาสามสัทธรรมเจ็ด ก็จะเกิดอธิจิตคือฌาน โดยมีปัญญาคือวิชา วิชาแปด
ค่ะก็คือการเป้าหมายชีวิตก็คือการศึกษาศึกษาเรียนรู้โลกุตระ
ถ้าไม่อ่าใช่
อนุ ค่ะแล้วก็เรียนรู้ชีวิตก็คือเรียนรู้อะไรเรียนรู้ โลกุตระแล้วก็มุ่งสู่มรรคนิพพานคือเป้าหมาย
อ่า นั่นแหละมนุษย์ที่จะรู้จุดแท้จริงไม่ไม่รู้แท้จริงก็ไปหลงแต่สุขก็ไปหลงแต่สุขสุขก็ทุกข์ไง
ค่ะ
เขาหลงนักสุขทุกข์ หรืออย่างเก่งก็รู้ศึกษาให้ชีวิตมันมีดี ตามสมมุติซึ่งดีที่ว่านี่ก็สมมุติไม่เหมือนกัน แต่คนแต่ละกลุ่มแต่ละสังคมแต่ละประเทศแต่ละชาติ ก็สุขทุกข์ดีชั่วไม่เหมือนกัน นะ ก็เขาก็เอาตามดีชั่วเป็นโลกียะ สุขทุกข์นะเขาก็คือเขาไม่รู้แต่เขา แสวงหาแต่สุขเป็นสุขนิรันดร์เป็นสุขนิยม สุขนิยม แล้วก็ไม่ศึกษาว่าเอ๊ะแล้วสุขทุกข์มันจะจบหรือมันจะสุขนิรันดร์ ทุกข์นิรันดร์ยังไง
ตอนนี้โควิด สิบเก้า นี้เป็นโอกาสที่ คนเราจะมาเรียนรู้เรื่องชีวิตไหมเจ้าค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะการศึกษาดียังไงก็กลับประเทศไทยที่สหรัฐดีอังกฤษดีก็ต้องกลับมาประเทศไทยหรือว่าการงานดีการเงินดีก็ต้องกลับมาที่ประเทศไทยเพราะว่า
โอ้
ทุกคนรักชีวิตพ่อครูว่าอย่างไรเจ้าค่ะ
คุณสิเป็นประสบการณ์จริงอ่ะ อยู่อเมริกาได้ว่าไปอเมริกาก็มาแล้วก็มาเมืองไทยอ่ะเป็นยังไงล่ะคุณเป็นผู้ที่เป็นคนประพฤติจริงประสบการณ์จริง คุณควรจะตอบอาตมา มากกว่าให้อาตมาตอบอ่ะ เพราะอาตมาไม่ได้เป็นนายจมอยู่ที่ราชธานีอโศกนี่เท่านั้น
ทำอย่างไรทำอย่างไรทำอย่างไรคนจะ มาเข้าใจชีวิต
โอ้ ยาก อันนี้แหละใครจะตอบอาตมาได้ ทำอย่างไรอาตมาอยากได้จัง โอ้ทำอย่างนี้สิคนจะมา เออ แม่อยากได้ได้ลูกค้าเยอะๆ <laughs> อยากได้คำตอบนี้เหมือนกันนะทำอย่างไรมาถามอาตมาอาตมาตอบไม่ได้เลย ก็พยายามทำ อาตมาก็พยายามทำจุดสำคัญที่สุดที่อาตมาทำงานอยู่เนี่ยมีความจริงใจ มีความจริงใจที่อยากให้คนรู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นยอดสุดแล้ว ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ที่อาตมาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือคนเหมือนกันกับทุกๆคนในโลก แต่ท่านได้แสวงหา ท่านได้ค้นคว้าท่านได้แสวงหาว่าไอ้เกิดมาเป็นคนเนี่ย อะไรมันสุดยอด ไม่รู้กี่ชาติล้าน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 ชาติ จึงสรุปได้จบ แล้วก็ตัดสินตรัสรู้ เป็นพระพุทธเจ้าเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ อ๋ออันนี้อย่างที่ท่านใช้เวลาหลายหลายล้าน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 ชาตินี่แหละ รู้จักการเวียนเกิดเวียนตาย rebirth เนี่ย แล้วก็สะสมความรู้นี้จริง แล้วก็ได้ความรู้นี้จบเรียบร้อยเพราะว่า มันเข้าใจ rebirth เข้าใจวิกรรมวิบากที่ได้สั่งสมความรู้แล้วก็ระลึกได้จำได้ว่า มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วความรู้ เออที่ไปค้นหาความจริงเนี่ย มันไป พระเจ้าบันดาลมา มีอะไรอยู่ที่ใครไม่ใช่เราเองนี่แหละเป็นผู้ที่จะต้องใช้ การเกิดการตาย rebirth เกิดแล้วตายอีกเกิดแล้วตายอีก ศึกษาจนกระทั่ง จบ สรุปได้เลยว่าออก มันเป็นเช่นนี้เองตตตา เป็นเช่นใด คือ จิตวิญญาณเป็นประธานสิ่งทั้งปวง และจิตวิญญาณนี่มีการเกิดการดับหมุนเวียนอยู่ ด้วยอวิชชาไม่รู้จบ แล้วพระพุทธเจ้าก็จับได้ว่าอ๋อ ไอ้ที่มันหมุนเวียนไม่รู้จบนี่เพราะมันไม่รู้เหตุที่มันให้เกิดให้ตายให้เกิดให้ตายให้เกิดให้ตาย เหตุที่มันให้เกิดตายให้เกิดให้เกิดให้ตายนี่ก็คือ สรุปจริงๆก็คือตัวสุขเนี่ยเป็นตัวรอ มันสรุปแล้วตัว เวียนเกิดเวียนตายนี่คือทุกข์ทั้งนั้น ที่ท่านสรุปเป็นภาษาว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นดับไป เพราะฉะนั้นถ้ารู้จักเหตุแห่งทุกข์ซะแล้ว ท่านก็ศึกษาว่าไอ้ที่มันเวียนไปวนมามันเป็นสุขสุขตั้งแต่อบายมุข สุขตั้งแต่เราเห็นว่ามันเป็นวนไปได้ได้มีไปเสพไป เสวย การเป็นอยู่ร่วมการสัมผัสร่วม นั่นแหละมันสุข จนรู้เหตุว่า โง่สะบัดเลย เลิกโง่ อวิชชา ก็ หยุดอันนั้นก็มาวนสูงขึ้นมาอีก เป็น ระดับโลกกาม กามภพกามคุณก็เรียนรู้โลกนี้อีกจนเลิกกาม ก็เหลือแต่อัตตาที่เป็นจิตภายใน เป็นรูปเป็นอรูป ก็ล้างกิเลสที่มันโง่ในรูปล้างกิเลสในอรูป ก็ จบหมด จบตั้งแต่ยังชีวิตยังไม่จบชีวิตยังไม่ แยกธาตุเป็นปรินิพพาน เป็นปริโยสาร ก็รู้ชัดรู้แจ้งแล้วว่ามีเท่านี้จริงๆ เพราะฉะนั้นไอ้
แล้วจะวิเคราะห์ยังชีวิตอย่างไรเจ้าค่ะแล้วจะวิเคราะห์อย่างไรพอเรารู้แล้วรู้ชัดรู้แจ้งรู้จริง วิเคราะห์
วิเคราะห์
ประเมินได้อย่างไรเจ้าค่ะ
วิเคราะห์อะไรก็มันรู้หมดแล้วจะไปวิเคราะห์อย่างไรอ่ะก็รู้อย่างไรที่ถึงรู้ จะไปวิเคราะห์ ถ้าจะวิเคราะห์นั่นแหละ เป็นผู้ที่ยังไม่รู้ เพราะที่รู้แล้วก็ไม่ต้องไปวิเคราะห์ พอวิเคราะห์เนี่ยยังไม่รู้ก็ แสวงหาเพราะฉะนั้นวิธีลัดที่สุดที่ไม่ต้องเสียเวลาวิเคราะห์ ก็คือมาเรียนให้สัมมาทิฏฐิ รู้เหตุแห่งทุกข์ไปตามโลกอบายโลกกามโลกรูปโลกอรูป นี่ย่อสั้นที่สุดและจบแต่คนไม่เรียนรู้ตามนี่ ชาวพุทธที่รู้ทั้งหลายก็วนอย่างมหาประยุทธ์นี่ไปไม่รู้กี่โลกไป ตามโลกไปอยู่งั้นน่ะโลกมันก็ยาวโลกโลกก็จินตา เมื่อหลอกไป โอ้น่าเรียนน่ารู้น่ารู้น่าเรียนรู้มาก นอกพระพุทธพจน์เลยนะ ที่จริงในจำพระพุทธพจน์ก็ได้มาก นั้นได้เรียนได้จำท่องบนจำได้สอนคนอยู่มากแต่ตัวเองไม่รู้เรื่องไม่บรรลุอะไรอะไรเลย ในแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละชาติ เพราะกลายเป็นปฐปรมะบุคคล เรียนไม่รู้จักจบ จำได้แล้วพระพุทธพจน์นะแต่ไม่ทำ แล้วก็ไปเรียนอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่พระพุทธพจน์น่ะ ใส่หูใส่หัวเข้าไปน่ารู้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  แล้วมันจะไปจบเหรอ ไม่จบหรอก เพราะไม่รู้จุดสำคัญที่ไปเริ่มต้นนาทีนี้ อ่าให้รู้ความจริงเป็นโลกโลกไปถ้ารู้ชัดเจนแล้วว่าอ๋อโลกคือความวนไป ติดอยู่ แม้คุณจะไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ล้างกิเลสนั้นแต่คุณพักยกเก็บกบมันไว้เพราะคุณเรียนรู้มากแล้วคุณก็รู้ว่าเอ้ยโลกนี้ต่ำแต่ต่ำคุณก็ไม่ได้ล้างเหตุจากเป็นกิเลสของคุณออกไปนะ มันก็หมักดองไว้อยู่นะเรียกว่าอาสวะ ไม่ได้รับอาสวะอันนั้น หมักดองนั้นน่ะ แล้วคุณก็หลงไอ้อยู่ข้างบน ข้างล่างก็หมักดองเข้าไปหมักดองเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ข้างบน มันก็เลยยิ่งกิเลสมันก็ยิ่งหนา เนี่ยฟังดูแล้วจะได้เห็นว่า คนที่หลงการศึกษาเนี่ยน่าสงสารมาก อย่างผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี่ยอย่างมหาประยุทธ์อย่างท่านพุทธโฆษาจารย์เนี่ย ท่านเรียนรู้มาก แล้วก็ติดยึดในความรู้ โดยไม่หันเข้ามาเรียนรู้ทางนี้บ้าง แล้วท่านจะได้ลด ลดในสิ่งที่มันเฟ้อมันเกินมัน มัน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 เปล่าดายอ่ะ ลงมาหาเป้า แล้วก็จะได้สอนเป้า เพราะท่านมีกูดวินต่อสังคมมากแม้แต่ต่างชาติก็ยอมรับ อาตมาไม่มีกูดวินเลยก็มีคนที่มีดวงตา มีธุลีในดวงตาน้อยจำนวนนิดหน่อย มาเห็นได้ก็ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็ไม่ใช่ว่าคนจะเห็นได้ง่ายๆทั้งทั้งที่มีรูปธรรม มาลดละนายคลายกันได้จนกระทั่ง มีอริยบุคคลจริงๆจนกระทั่งเป็นสังคมเป็นรูปธรรมเอาสาธารณโภคี มีสังคมสาสาราณียธรรมหก มาเกิดทำให้เกิดขึ้นมาในโลกเขาก็มองไม่ออกว่า นี่คือแดนมหัศจรรย์ ของมนุษยชาติ ที่คนอยู่อย่าง สงบอยู่อย่างอบอุ่น มีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมแล้วก็อยู่กันลาภที่ได้มาก็เอามารวมกันกองกลางเป็นสาธารณโภคีกินใช้ร่วมกัน และต่างคนต่างก็ศึกษา ปฏิบัติอยู่ในหลักเกณฑ์ศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตาเพื่อจะให้จบที่สุดที่จบ เป็นดินแดนมหัศจรรย์ เป็นสถานที่ มนุษย์ที่รู้จริงแล้วไม่ไปไหน ก็มาศึกษานี่เรายังไม่จบเราก็ต้องศึกษาต่อจนจบตรงนี้ จบแล้วจะบริพารเป็นปริยสารหรือจะช่วยเป็นโพธิสัตว์ต่อไปอีกก็แล้วแต่ ส่วนตัว
นั่นคือข้อตรงข้อที่ว่าความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์ที่จะพึ่งตนและช่วยคนที่พ่อครูบอกว่าจะจบก็คือนิพพานก็ได้หรือว่าจะไปบำเพ็ญต่อก็ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
จบใช่ ดี ดี คุณสรุปถูกแล้วถูกแล้วใช่
ทีนี้ทางทางจริงๆแล้วพุทธศาสนานะคะอาจารย์อาจารย์พ่อครูคะก็มีคนสนใจทั่วโลกอยู่นะคะ หลายประเทศจากการสัมมนาล่าสุดก็ มีหลายประเทศเลยที่มาแบ่งปันแต่ว่า อย่างที่พ่อครูบอกทางที่สัมมาที่เป็นสิ่งที่ควรจะเรียนรู้ พ่อครูคะเมื่อต่างประเทศหลายๆประเทศเหมือนกันมีการสัมมนา ศาสนาพุทธเราเป็นที่น่าสนใจแต่ทำอย่างไรเหมือนที่พ่อครูบอกว่า ให้รัดแล้วเขาก็จะได้เข้าใจหลักอริยสัจสี่ ได้ง่าย สัมมาทิฏฐิค่ะ
มันไม่ง่ายหรอก แล้วมันไม่ง่าย มันก็ค่อยไล่ลำดับมา คือพุทธนี่มี adaptation หลายขั้นหลายเนี่ย เขาก็ผู้มีภูมิ ภูมิรู้คนมีขอบเขต เขารู้ขั้นไหนก่อน ชั้นไหนก่อนเขาก็จะเอาก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ๆขึ้นมากว่าจะมารู้โลกุตระเนี่ย ซึ่งอาตมาเองอาตมา ไม่เอาไอ้ประเภทโลกียะที่มันมีชั้นของมันอีกตั้งเยอะตั้งแยะ อาตมามาสอนโลกุตระ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนกระทั่ง ถึงที่สุดของโลกุตระ มาเอาแต่โลกุตระ ทีนี้คนจึงไม่ค่อยเห็น เพราะมัน เกินภูมิของ คนสามัญที่จะรู้ได้ <coughs> แต่ก็ยุคนี้มันก็ยังพอมีคนที่รู้ได้ก็เลยได้ทำงาน แต่ก็ไม่พอไม่คุ้มกับที่พระพุทธเจ้า จะยัง อุบัติขึ้นมาสอนเพราะว่าคนมันน้อยไป ไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่จะทำงานท่านก็เลยไม่เอาแล้ว ปล่อยให้ พระโพธิสัตว์หรือผู้ที่จะสืบทอดผู้ที่จะเชื่อมต่ออยู่เนี่ยมาทำงานเท่านี้ก็เลื่อนแหล่แล้ว ท่านก็เลยปรินิพพานเป็นปริสารไปซะท่านก็ทำมาเยอะแล้ว อาตมาก็เลยต้องมาทำต่อไปมันก็เป็นสัจจะ เพราะอาตมาก็จะต้องเดินขึ้นไปจน สุดเหมือนท่าน แต่ยังไม่สุดก็ทำต่อไปเรื่อยๆ
ทำต่อไปด้วยความภาคเพียรด้วยความผาสุก ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ผู้ที่ไปเป็นอรหันต์ จบอรหัตภูมิอรหันต์แล้ว มันก็รู้ที่สุดแล้ว มันไม่มีทุกข์อะไรทุกข์ก็ทุกข์โดย หกประการที่มันยังต้องมีขันธ์มีพยาธิมีอะไรต่ออะไรที่ต้องมีโดยเป็น ร่างมนุษย์มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นบ้างแต่ทุกอริยสัจมันไม่มีแล้ว มันก็ สบาย แต่มันก็ไม่สบายยังมีทุกข์ที่มันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งหกอย่าง ไอ้ทุกอริยสัจมีแค่สี่อย่าง มันไม่มี แต่ไอ้ที่มีอยู่มีตั้งหก ก็ ก็จำนนน่ะ ทุกข์ก็ทุกข์ แต่เราก็พยายามที่จะ ศึกษาให้มันสูงสุด ไอ้คำว่าสูงสุดนี่คนฟังแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเขาก็ยังไม่ค่อยซาบซึ้งเท่าไหร่หรอก ว่ามันสุดที่สุดจริงๆเลยนะในการเกิดมาเป็นอัตจิตนิยามแล้วก็ เป็นสัตว์โลกที่เวียนตายเวียนเกิดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย มีพระเจ้านี่สูงสุดจนกระทั่งเลิกเลยได้ ทางเทวนิยมเลยเขาไม่มีทางเลยเขาก็ สั่นจุนจูอยู่แต่แค่ไปอยู่กับพระเจ้า และต่อจากไปอยู่กับพระเจ้าจะทำอะไรต่อ ไม่ไม่มีการอธิบายอะไรได้ อยู่กับพระเจ้าก็ว่าเสพสุขก็มันง่ายดีเว้ย ตายแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วก็เสพสุขกับพระเจ้าจบง่ายดีจังเลย อ่า ซึ่งมันมันไม่จริงอ่ะถ้าเรารู้อย่างศาสนาพุทธที่รู้วิบากกรรม รู้วัฏสงสารแล้ว มันง่ายอย่างที่เขาสรุปง่ายๆก็ดี ตายแล้วก็อยู่พระเจ้า ถ้าจะอยู่กับพระเจ้าได้ก็อ้อนวอนพระเจ้าให้พระเจ้ารักให้มากๆมากๆเท่านั้นจบ มันก็ง่ายดี ละหมาดนะวันละห้าครั้งวันอย่างน้อยพระเจ้าจะได้รัก อะไรอย่างนี้เป็นต้น สรรเสริญพระเจ้ามากๆพระเจ้าจะได้รักอะไรเงี้ย ซึ่งมัน โลกโลกง่ายๆตื้นๆนะ อ๋อป่อยอเอา นึกนึกถึงท่านในมากเคารพยกย่องท่านในมากๆท่านก็ ยอมรับแล้วโอ้ขายสินค้า อัตภาพเราไปให้พระเจ้าว่าได้แล้ว สินค้านี้ ขายได้แล้วหมดแล้ว พระเจ้ารับเหมาหมดแล้ว <coughs> ไม่ง่ายขนาดนั้นเชียว <coughs> ฟังแล้วคนที่เขานับถือพระเจ้าเนี่ยเขาอาจจะ
น่าจะได้เวลาแล้วนะคะ ข้อข้อที่หนึ่ง น่าจะจบแล้วตรงที่ว่าเรียนให้จบก็คือจบที่อริยสัจผู้ที่
ข้อที่หนึ่งก็จบทุกข้อแล้วล่ะ
บรรลุแล้วก็จะจบอริยสัจแต่ยังมีทุกข์อีกหกข้ออยู่ก็เรียนรู้ทุกข์กันต่อไปที่นี่คนประเด็นต่อไปก็คือคนไม่อยากมาเรียนรู้ทุกข์นะคะ
อ่า อ่า
ก็เดี๋ยวไว้วันต่อไป
ก็ไปเรียนวนอยู่ใน หกอย่างนั่นนะ ถ้ามาเรียนรู้อริยสัจสี่อีกสี่อย่างนี้สักจบ
เจ้าค่ะ
แต่เขาก็ไปหลงงมงายอยู่กับหกอย่างมันล่อใจกันมันรู้โอ้โห แล้วมันไม่มีที่สุดมีแต่บานปลายความรู้โลกโลก ปากกลวยไปเรื่อย ไม่มีที่สุดเหมือนก้นกลวยจาก ศาสนาพุทธ อันนี้ก็ยาก ที่คนทั้งโลกเขาจะฟังเข้าใจ เขาก็หาว่าอวดดีอวดรู้ มีที่ไหนพระเจ้าก็นิรันดรทั้งนั้นเขา มันมันไม่ไม่สามารถที่จะไป รู้ได้นะว่ามันมีศูนย์จริงๆกันเหรอ นิรันดรกับศูนย์มันคนละเรื่องกันนะ เขาคิดไม่ออกหรอกว่าศูนย์มันจะยังไง กว่าจะมันก็ค่อย สับซึ้งเข้าว่าศูนย์ มันมีในศูนย์แล้วศูนย์ไปทำไมล่ะมันก็สุขไปอยู่กับพระเจ้าก็สุขดีแล้ว ก็ท่านสอนให้สุขอยู่แล้วล่ะทำยังไงจะสุข สุขมันเป็นโลกีไง เขาปฏิบัติดีอย่าทำชั่วเลยก็สรุปกันแล้ว ทำแต่ดีๆอย่าทำชั่วเลยก็ไปอยู่กับพระเจ้าก็สุข ก็จบแล้วจบที่อยู่กับพระเจ้า เขาก็ได้ความรู้อยู่แค่นี้ อาตมาก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วนะ เพราะสุดสุดของโลกีสุดสุดสุดเทวนิยมก็สุดแล้ว สุดของพระพุทธเจ้าน่ะ เลิกเทวะเลย จบหายไปเลย จบตั้งแต่เป็นๆนี่รู้เลยว่ามีก็ไม่มีเป็นอนุปกรรมะ รู้แล้ว แล้วเราก็เอาก็มันมีสองอ่ะ แล้วก็ไม่เอาสักอย่างก็เลยไม่ได้สักอย่างศูนย์เลยหายไปเลย มีก็ไม่มีไม่มีก็ไม่มี นี่ใช้ภาษานะพยัญชนะมันก็เนี่ย มันก็ล้มล้างทุกอย่างเลย บวกก็ลบ รู้ก็บวกละรู้ลบละ ไม่เอาทั้งบวกทั้งลบ แล้วเป็นอะไรก็ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรเลยจริงๆอ่ะ <laughs> ถ้าย่อคำว่าเรียกบวกกับลบนี่มันจะง่ายขึ้น ในโลกนี้มีแต่บวกกับลบเท่านั้นเรียกว่าเทวะหรือสภาพสอง ตั้งแต่วัตถุแล้วก็รวมกันเป็นพลังงานไปจนกระทั่งถึงพีชาจนกระทั่งจิตนิยาม นี่ของพุทธพระพุทธเจ้าตรัสรู้ทั้งอุตุพีชาจิตแล้วก็กลายเป็นกรรมเป็นธรรมะวนอยู่กับกรรมกับธรรมะนะ แต่ศาสนา
เจ้าค่ะ
เทวนิยมเขาไม่รู้จักกรรมไม่รู้จักธรรมะ
ก็รู้สึกจะผ่านทุกขั้นตอนนะคะ เข้าใจชีวิตประยุกต์ใช้ชีวิตวิเคราะห์แล้วจนถึงรู้แล้วก็ไม่ต้องไปไปวิเคราะห์อะไรแล้ว สุดท้ายก็ก็คือเข้าใจอริยสัจสี่จบลง
อ่า
แต่ว่าก็ยังมีทุกข์อีกหกตัว ซึ่งที่จะต้อง เรียนรู้แล้วก็อยู่ไป แต่ว่าไม่ได้ติดไม่ได้ยึดไม่ได้ไปเอาตรงนั้นมาเป็นสาระ
จะใช่ มันเป็นอ่าเป็นเป็น
เพราะว่าจากบวกลบก็เป็นศูนย์แล้ว อันนี้เข้าใจถูกต้องใช่ไหม
อ่า อ่าถูกต้อง นะสรุปไม่งั้นมันไม่จบหรอกมันยืดยาดมันต้องวิเคราะห์กันเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่รู้จะจบ นะมันจะถึงสองโมงแล้วเนี่ยถ้ามันวิเคราะห์ไปอีกอ่ะ อ่ามันจะ
พรุ่งนี้ข้อต่อไปเจ้าค่ะ วันนี้จบแล้วเจ้าค่ะ
<laughs> วันนี้ทุกโมงครึ่งแล้ว
อ๋อจบ จบ